ญี่ปุ่นแก
วันนี้มาเที่ยวภูซาง น้ำตกภูซางอยู่ที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ ก็พาดูบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ
สวย
หลังจากที่เรา เจอโควิดอะไรมากมายนะครับ
ไม่มอง
วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่คือบรรยากาศน้ำตกภูซางก็อยู่ในประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นช่วงที่ ฤดูเขาเรียกว่าฤดูหนาว นะครับ แต่ถ้าเกิดฤดูฝนเนี่ยก็จะมีน้ำมากกว่านี้ และทีนี้ผมเองอยากจะพา พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเรื่องของ YouTube ของนายบรรจงวงศ์ณรงค์นะครับ และตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นต้นใหญ่ ผึ้งเนี่ยมาอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ ร่วมสิบกว่ารังนะครับนู้นอยู่ด้านบนนู้นนะครับ แล้วก็มีบันได นะครับ มีบันไดขึ้นไปดูด้านบนก็ได้นะครับ ก็จะมีต้นไม้น้อยใหญ่มากมายที่อยู่ ข้างบนนะครับ แต่วันนี้ เวลา ก็คงจะไม่มีโอกาสนะครับ ผมเองมาหลายๆครั้งนะครับ มาหลายหลายครั้งหลายรอบละ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อยากจะให้พี่น้อง ไปดูบรรยากาศรอบๆในบริเวณของน้ำตกภูซาง ซึ่งเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็จากนี้นะครับ จากน้ำตกภูซาง ไปบ้านฮวก นะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นทาง ดีมากๆนะครับ ดีมากๆเลย นะครับ แล้วก็ข้ามชายแดนไปที่หลวงพระบางได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้อง อยากจะมาเที่ยวจังหวัดพะเยา แล้วก็สามารถทะลุไปที่หลวงพระบางได้ก็มาที่ น้ำตกภูซางนะครับ ซึ่งเป็นทางผ่าน อันนี้คือบริเวณรอบๆน้ำตกภูซางนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม ยูทูบ ของบรรจงวงศ์ณรงค์ก็อยากจะให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ บรรยากาศเยี่ยมมากๆ ดีมากๆครับ แต่ส่วนฝั่งนู้นนะครับจะเป็น ร้านค้าเป็นสถานที่จอดรถ แต่ว่าคนเนี่ยไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ร้านค้าก็ไม่มากนะครับ จะรู้สึกว่าเงียบ นะครับ เงียบ ในช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสพาครอบครัวพาพี่พาน้อง มาเที่ยว ก็มาได้นะครับ สงบ ร่มรื่นเย็นสบาย เพราะว่าบริเวณตรงนี้นะครับ มีเสียงนกเสียงกา ต้นไม้ หลากหลายสายพันธุ์นะครับน้อยใหญ่ ก็อยู่ในบริเวณตรงนี้ นะครับแล้วก็มีน้ำที่ใสสะอาด นะครับ อยากจะให้ดูบรรยากาศรอบๆในตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้กระผมเองบรรจงวงศ์ณรงค์ต้องขอขอบพระคุณ พี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามติดตามรายการ YouTube ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับอย่าเจ็บอย่าจนบ๊ายบายสวัสดีครับ